คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่คือดวงของคุณนะคะสำหรับท่านที่เกิดในปีชวด ปีฉลู ปีขาล ปีเถาะมะโรงและมะเส็งค่ะนะคะ ทั้ง 6 ปีเกิดนี้มาดูกันว่าดวงของคุณในช่วง 3 วันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะ ถ้าคุณตรงกับปีเกิดที่คุณ กำลังผ่านมาดูแล้วตรงกับคุณนะคะ แวะดูคลิปนี้ แต่ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป มาดูกันว่าดวงของคุณภายใน 3 วันนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะ พลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะ ว้าวปีเกิดที่ผ่านมานะคะ พี่หมอเห็นว่าช่วงนี้ความสำเร็จ10ถ้วย ความสำเร็จความมั่งคั่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินข่าวดีเรื่องการงานการเงินหลาย ๆ อย่างกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ โอกาสแล้วก็ความโชคดีรวมถึงโชคลาภด้วย รวมถึงได้เจอดวงอุปถัมภ์ที่ดีแล้วก็โดดเด่นกำลังจะเข้ามานะคะ แล้วก็มาดูใบที่2ว้าวที่ผ่านมาเหนื่อยมาเยอะ เจออะไรมาเยอะ ทั้งหนี้สินทั้งการเงินทั้งความรักมีปัญหานะคะไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณเจออะไรมาเยอะที่ผ่านมาเหนื่อยมากๆนะคะ หัวตกลงนี้เลยนะคะ แปลว่าเจออะไรที่ค่อนข้างสาหัสพอสมควร แต่หลังจากนี้ไปดวงเปิดโชคเปิดโอกาสเปิดความรักเปิดการงานเปิดแล้วก็การเงินเปิดค่ะ หลายๆ คนว้าวไพ่ใบสุดท้าย8เหรียญแปลว่าหนักอกหนักใจเรื่องการเงินที่ผ่านมาหลักๆจะคือเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรักลองมาแล้วก็ธุรกิจการงาน ทุกอย่างจะปลดล็อกจะแก้ไขปัญหาได้ การเงินที่คุณหนักอกหนักใจอยู่คุณจะแก้ไขได้ จะได้ปลดหนี้รอเงินอยู่จะมีเงินเข้ามาเงินจะเข้ามาจากการงานการลงทุนนะ อะไรที่คิดว่าไม่ได้แต่จะได้เข้ามานะคะ รอเงินได้รอเงินก้อนใหญ่อยู่จะได้ค่ะ แล้วก็ตกลงเจรจาเรื่องการเงินก็สำเร็จ แล้วก็จะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาสำหรับใครผ่านมาแล้วกำลังเจออะไรที่หนักๆตอนนี้ดวงกำลังขยับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นปัญหาทุกอย่างจะได้ปลดล็อกอย่างแน่นอนค่ะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีและสำเร็จค่ะ